เจอแบบนี้ถ้าไม่เรียกแจ็คพอตแล้วจะเรียกอะไรล่ะคะเนี่ย เก็บเลยวารุตา เก็บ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 เข้ารถ คืองามมาก นี่ขนาดวางอยู่บนดินนะคะ ยังโผล่ยอดมาเลย เป็นอะไรที่แบบเกิดง่ายตายยากจริงๆเลยค่ะ วารุตาเจอ 3 บาทนี้ค่ะ ขอเก็บเลย สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ทุกๆ กำลังใจที่ส่งมาให้เราด้วยดีเสมอมา ขอบคุณมากๆ ค่ะ วันนี้วารุตาจะพาไปเก็บผักบุ้งฝรั่ง มีเพื่อนๆ เขาบอกว่าวารุตา เก็บช้าๆ หน่อย เดี๋ยววารุตาจะไปเก็บช้าๆ ให้ดูกันแบบชัดๆ กันไปเลยนะคะ แล้วก็ผักบุ้งฝรั่งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขามาไถทิ้งเนื่องด้วยว่าไม่มีใครเก็บกินเลยค่ะ ในเมืองนี้มีวารุตาเก็บกินอยู่แต่เพียงผู้เดียว มันก็เลยไม่ทันกันค่ะ เมื่อไม่ทันแล้วเขาเหมือนกับต้นไผ่เขาจะลามไปทั่ว จนเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้รถไถ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วน้ำก็ท่วม แต่ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ เลยค่ะ นอกจากว่าเราต้องช่วยกันเก็บกินค่ะ เดี๋ยววันนี้วารุตาจะพาไปเก็บตรงที่เนินเป็นยอดอ่อนๆ ถ้าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวแก่เดี๋ยวอดอีกค่ะ รีบเก็บกินก่อนที่เขาจะแก่ไปเลยกันเลยค่ะ ว้าว เจออีก 3 บาทจ้า ขอเก็บ ขอเก็บ วารุตาเจออีก 3 บาท มุดอยู่ในแบบนี้ นี่ค่ะ โคโรนา โคโรนา อาโลฮาบีชค่ะ 3 บาท ขอเก็บก่อนเลยจ้า ว้าว วารุตาเจอ 3 บาท นี่ค่ะ วารุตาเจออีก 3 บาท โอ้ นี่เธอ ขวางดำเมี่ยมอยู่เลยค่ะเนี่ย สกปรก สกปรก แต่ก็เอาจ้า ยังคง 3 บาทเหมือนเดิม วารุตาเจออีก 3 บาท อุ้ยนี่เธอ อุ้ยน่าสงสารจัง อยู่เปื้อนดินเปื้อนโคลน มา ไปกับวารุตานะ จะได้แต่งตัวสวยๆ อุ้ยวารุตาเจอ3 บาท นู่นอีก3 บาท อุ้ยนู่นอีก3 บาท อุ้ยนู่นอีก3 บาท ใครเนาะอันนู้นแตกอันนี้ ขอดูนะคะ คงคิดว่าคงยังไม่แตก อุ้ยวารุตาเจอแจ็คพอตรัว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  My God ขอเก็บก่อนค่ะ โอ้ยนี่ค่ะเพิ่งใหม่ๆ แสดงว่าเพิ่งมาทิ้งกันเลยล่ะค่ะเนี่ย ลุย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  ก่อนที่พี่แบ๊กจะบังหมดค่ะ นี่ค่ะอีก3 บาท วางไว้ก่อน อุ้ยมุมโน้นจะได้ไหมอะ อุ้ยพี่แบ๊กก้านเบลเลอร์เลย อุ้ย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 โอ้ย ขอมุดพี่แบ๊กหน่อยนะพี่แบ๊กหูแล้วนี่หูดูหนามดูหนามเขาอุ้ยวารุตาหาอะไรเขี่ยดีกว่า ได้มาแล้วค่ะ ขอลุยกับพี่แบ๊กนิดนึง มาลุกมา อย่าอยู่อย่างนี้เลยโดดเดี่ยวเหลือเกิน อุ้ย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ อุ้ยนู่นอีก3 บาท นี่ก็อีก3 บาท นี่ก็อีก3 บาท นี่ค่ะ ว้าว ขอเป็น9 บาทนะจ๊ะเธอ อุ้ยวารุตาได้9 บาทจริง ๆ ด้วยค่ะ เจอแบบนี้ถ้าไม่เรียกแจ็คพอตแล้วจะเรียกอะไรล่ะคะเนี่ย เก็บเลยวารุตา เก็บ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 เข้ารถ ยังไม่ไปถึงไหนจะเต็มรถแล้วค่ะตาไม่ต้องไปเก็บแล้วค่ะ ผักบุ้งวันนี้เก็บจากขวดนี่ค่ะอีก6 บาท อุ้ย อะไรจะวางรอไว้ให้วารุตาขนาดนี้คืนที่ของเขาค่ะ วารุตาเริ่มสุขใจเงินเริ่มเต็มรถแล้วได้อยู่คู่กับดอกไม้สวยๆตัวนี้ ดอกไม้ตัวนี้เขาผลไม้ชื่อชเลดอนนะคะ วารุตาเคยพามาเก็บอยู่ค่ะ ไปเก็บผักบุ้งของฝรั่งของเรากันเลย ป่านนี้คงรอวารุตาแบบเมื่อไหร่จะมาสักทีเมื่อไหร่จะมาสักที วารุตาเจอนี้อีกค่ะ3 บาท ขอเก็บก่อนเลยจ้านี่ค่ะ3 บาท นี่อีก3 บาทจ้า มาเลยค่ะ มาเลยจ้ามาเลย นี่ค่ะ3 บาทจ้า นี่ค่ะ ออกมาแล้ว มาโชว์โฉมหน้าแล้วค่ะ3 บาท วารุตาเจอ9 บาทไหมคะเนี่ย ขอดูขอดูขอเป็น9 บาทนะจ๊ะเธอนอนบิดนอนเบี้ยอยู่อย่างเงี้ย อุ้ย9 บาทจริงด้วย เจออีก3 บาท โอ้ยวารุตา จะไปถึงผักบุ้งฝรั่งไหมคะเนี่ย เก็บแต่เงินจ้า โอ้ยวารุตาให้ดูมุมนี้ มุมนี้มุมเดียว มุมนี้มุมเดียว มองหาอีกมุมนึงค่ะ เดินหาอีกมุมเดี๋ยวเราจะไปเก็บมุมโน้นนี่ดอกกลุ่มฝรั่งแบบ อุ้ยวารุตาไม่รู้จะบอกยังไงว่า คุณมันสุดยอดมากเลยค่ะ นี่คือมุมที่วารุตาเก็บเมื่อวันก่อน ไม่กี่วันแป๊บเดียวเขาก็แตกแบบสูงมาขนาดนี้เลยค่ะ อย่างนั้นรอทำไมคะลุยเลยจ้าโอ้ยดูกอนี้ น้องก็บอกว่าวารุตาเก็บช้าๆหน่อยวารุตาเก็บช้าๆให้ดูนะคะ นี่โปร เอาแบบช้าๆนะคะ จะได้แบบ กินใจกันไปเลย นี่ นี่ค่ะ นี่หักโปรหักโปร เราเก็บกินแบบนี้นะคะ ช่วยงานของรัฐบาลเขาค่ะ รัฐบาลเขาก็จะทำงานน้อยลง เพราะว่าเจ้าตัวนี้คือเขา แตกไวมาก บางท่านอาจจะสงสัยเก็บไปเยอะวารุตาเอาไปทำอะไรกิน กินทันหรอ เก็บเข้าช่องฟรีซเลยค่ะ เพราะว่าผักบุ้งฝรั่งพอเขาโตมาสูงประมาณนี้ก็ยังพอกินได้เลยกว่านี้กินไม่ได้แล้วนะคะ ฉะนั้นเราก็จะอดกินแล้วยิ่งเขาแบบ แตกแบบไวมาก พอไวมากแบบเนี้ย เรากินเขาไม่ทัน ฉะนั้นเลยต้อง ก็เรียกว่าถนอมอาหารค่ะ หรือจะเอาไป ดองเหมือนกับ เขาเรียกว่าหน่อไม้ดองก็ได้นะคะวารุตาก็ไม่เคยลองทำแต่ก็คิดว่าน่าจะทำได้ค่ะอุ้ยดูยอดนี้แม่เจ้าประคุณเอ๋ยไม่เอาค่ะ ดูกอนี้วารุตาให้ดูแบบ คือมันยั่วมาก นี่ดูเนื้อ วารุตาชอบตันๆแบบนี้นะคะ รู้สึกชีวิตมันรู้สึกมันอ่อน <laughs> อ่อนวัยดีค่ะ โอ้โหแบบ สวยมาก เนื้อเขาคือแบบยังเป็นบ้องที่เป็นเนื้อหนาๆแบบนี้คืออร่อยค่ะ อันนี้บ้องใหญ่แต่ดูความอุดมสมบูรณ์ของเขาแล้ว นี่คือแบบ ไม่แคลกเกรนดูเนื้อ โหดูยอดนี้ เนื้อแบบอ่อนมาก นี่ค่ะ โอ้โห อ่อนๆมาก ดูเนื้อ คือเวลาวรุตาเก็บแล้วนะคะ ชอบให้ดูเนื้อค่ะ เพราะดูเนื้อเขาแล้วเนี่ยแบบ คือมันตื้นตันใจคือมันอร่อยมากดูเนื้อ แบบ ตัวนี้ก็ยังโอเคค่ะ ดูนี่
เดินไปบนเส้นทางชีวิต ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความ
อันนี้ยอดเขาไม่ค่อยอวบวรุตาไม่เอาค่ะ นี่คือต้นของเขานะคะ ที่โดนขุดออกมา เจ้าหน้าที่เขาใช้รถไถกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววรุตาจะเอากลับไปบ้านอันนึงค่ะ
เชื่อมั่น พ่อเราเคยสอนไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา เรามีป่าเป็นของเราเอง ธรรมชาติร้อง
มีเจ้าหน้าที่มาเดินดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่นี่เขาเรียกว่าออดนุ้งอ่ำด้วยนะคะ เขากำลังเห็นว่ารุตาเก็บผักบุ้งฝรั่งเธอเก็บเถอะเก็บไปช่วยรัฐบาลทำงานว่างั้น กลุ่มนี้กำลังแตก กันมาเชียวเลยค่ะ เล็กๆเด็กๆตัวเล็ก มากันเต็มเลยค่ะ เก็บมุมเดียวได้แค่นี้เลยค่ะคือแบบ เลือกเอานะคะไม่ดีไม่เอาค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บอีกมุมเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมา เดี๋ยวไม่ไปแวะหาเขาเดี๋ยวเขาจะเสียใจค่ะ อุ้ยหน่อกำลังแบบ งามงาม
เพลงตามสายลมผ่าน ปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบานเบอร์รี่มีมากมาย อิ่มเอมหัวใจ ฟ้าวันใหม่กับชีวิตพอเพียง คือชีวิตง่ายๆ ของวารุตา ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทางไม่เคยอ้างว้างมีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิตบนเส้นทางสายกลางมีเพื่อนเคียงข้างชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลงชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียงบทเพลงพอเพียง ของวารุตา
คือเยอะมากคือเลือกเลือกเลือกอย่างเดียวเลยค่ะ
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน
คือ งามมาก วารุตาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่คือต้นของผักบุ้งฝรั่ง คือเขาจะมีความแข็งแรงเปรียบเหมือนกับไผ่เลยค่ะ ดูบ้องก็นะคะ วารุตาบี้เขาไม่ลงเลยค่ะ เพราะว่าเขาเปรียบเสมือนไผ่เตี้ย บางครั้งเขาจะเรียกผัก ต้นไผ่ญี่ปุ่นประมาณนั้นเลยค่ะ คือแข็งมาก นี่ขนาดวางอยู่บนดินนะคะ ยังโผล่ยอดมาเลย เป็นอะไรที่แบบ เกิดง่ายตายยากจริงๆเลยค่ะ เต็มเต็มอีกแล้วค่ะ ไปกันค่ะ กลับบ้านกัน พี่แหม่มถามนะคะว่า ต้นผักบุ้งฝรั่งเราใช้อะไรปลูกได้บ้าง เขาเปรียบเสมือนต้นไผ่เลยค่ะพี่แหม่ม เราสามารถใช้แง่งเขาปลูกคือขุดมาเหมือนกับกอไผ่เลยค่ะ เราก็ลงไปสู่ในดิน แช่น้ำไว้เป็นเดือนไม่ตาย แห้ง คือตากแห้งไว้ก็ยังไม่ตาย เดี๋ยวเอาขวดไปคืนกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันหน้าตู้ว่าวารุตาได้เงินกลับบ้านเท่าไหร่ค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะ อุ้ยมะม่วงลูกละ2ยูโร29กีวีลูกละ39โอ้ยมะม่วงนี้คือแพงมากเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ1ยูโร94เซนต์รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลยค่ะ ไข่เคลือบสี ได้มาแล้วค่ะอีก2ยูโร80บาทของวารุตาค่ะ ได้ทั้งเงินได้ทั้งของกินแบบเนี้ย จะไม่ให้วารุตามีความสุข แหมวางไว้ให้วารุตาอีก3บาท ก็เก็บสิคะ นี่ค่ะ มีแดดแบบนี้คนเริ่มมานั่งดื่มกันค่ะ เมื่อ ดื่มกันเยอะขวดที่จะทิ้งไว้ให้เราเก็บก็จะเยอะตามขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ 3 บาทจ้าเก็บก่อนเลยสำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็เงินให้อยู่กับเราไว้นานๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย